สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หนุ่มดวงเฮงมาแก้บนพระเงินพระทองหลังเลขเด็ดให้โชคถูกหวย2งวดติด จากข่าวนะครับผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมว่านายสมชายทองแท้อายุ 53 ปีนำข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมจำนวน 500 ถุงไข่ไก่สด 100 แผงน้ำดื่ม 100 โหลมาถวายแก้บนพระเงินพระทองหรือ หลวงพ่อรวยที่ให้โชคลาภและ การงานที่ขอไว้สำเร็จโดยนำสิ่งของทั้งหมดมาวางเรียงรายถวายพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์โดยมีพราหมณ์เป็นผู้กล่าวนำบอกเทพเทวดาฟ้าดิน นายสมชายเผยว่าก่อนหน้านี้เคยชักชวนครอบครัวมากราบไหว้ขอพร พระเงินพระทองขอโชคลาภช่วงนั้นธุรกิจที่ทำอยู่ติดขัดจึงมาอธิษฐาน ขอให้ได้โชคได้ลาภและยังขอพรให้กับลูกๆที่ขายสินค้าทางออนไลน์ซึ่งย่ำแย่ไม่แพ้กัน ซึ่งตนเองทราบดีว่าเศรษฐกิจในช่วงเกิดโควิด -19 นั้นทุกคนต่างดิ้นรนซึ่งพูดตรงๆว่าได้แอบมากราบไหว้2 ครั้ง ขอโชคลาภเขย่าเซียมซีปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่ทั้ง2 ครั้งได้เงินมาหมุนเวียนทำให้ ลงทุนให้ลูกได้บ้างส่วนลูกๆที่ขายสินค้าออนไลน์ก็ขายดีสั่งสินค้ามาขายไม่ทัน ซึ่งตนเองเชื่อว่าจากคำอธิษฐานกับหลวงพ่อสมหวังนั้นจะทำให้ได้ทั้งโชคทั้งลาภทั้งนี้จึงชวนครอบครัวและลูกมากราบไหว้แก้บนร่วมกันตามสัญญาไว้ หลังเสร็จสิ้นการแก้บนได้เขย่าเซียมซีขอเลขเด็ดอีกครั้งพร้อมกับบนบานศาลกล่าวไว้อีกหากถูกรางวัลใหญ่จะกลับมาเปิดโรงทานเลี้ยงสาธุชนให้กินฟรีทั้งวัด พร้อมกับโชว์เลขไม้เซียมซีที่เขย่า3 ครั้งคือเลข 9 5 และเลข 8 ซึ่งถือเป็นเลขที่สวยที่ตนเองก็ชอบจากนั้นก็เดินหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงที่ตั้งขายอยู่ในวัดโดยเหมาซื้อเลข 958 และเลขที่เกี่ยวข้องกลับไปกลับมาหมดกว่า 40 ใบ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ